ศึกสายเลือด JBL ทั้ง สอง ใบนี้ครับ ใบแรกครับ JBL IRX หนึ่งหนึ่งสอง กำลังขับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ความดังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดี บี หนัก สิบสองจุดสี่ กิโล ทำ ที ดับเบิลยู เอส ได้ ด้านหลังกันบ้าง สี่ Preset อี คิว สอง Channel Input มี bass boost กันเสียงหอน แล้วก็ Music Ducker Bluetooth ก็มี ใบที่ สอง JBL EON เจ็ดหนึ่งสอง ครับ กำลังขับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ความดังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดี บี น้ำหนัก สิบสี่จุดหก กิโลกรัมครับ ทำ ที ดับเบิลยู เอส ได้ และมีแอปพลิเคชันครับ ด้านหลังเขามีจอแสดงผลแบบสีท่านผู้ชมปรับ gain ได้ ปรับ ducker ได้ แล้วก็ drive rack จาก ดี บี เอ็กซ์ ปรับ pass through นะ แต่งช่องสัญญาณ output ได้ แล้วก็ setting ทั่วๆไป Bluetooth pairing Bluetooth control ละเอียดกว่ามากๆ เจ้า EON เจ็ดหนึ่งสอง นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท IRX หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปฟังคุณภาพเสียงดีกว่า คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ